เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น วงการ eSport ไทยก็มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นอีกครั้ง กับทีมที่มีชื่อว่า Vampire Esports ทีม PUBG Mobile หนึ่งเดียวของไทย ที่เข้าร่วมการแข่งขัน PUBG Mobile World Invitational 2022 ซึ่งสามารถทำผลงานและคว้าแชมป์ในการแข่งขันนี้มาได้ และมันก็ทำให้คนไทยที่ติดตามการแข่งขันนี้ ดีใจกันเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ที่ได้เห็นทีม PUBG Mobile ไทยกลับมาโลดแล่น และก็กลับมาพังงาดอีกครั้งในเวทีระดับโลก ดังนั้นในวันนี้เราจะมาเปิดเส้นทางความสำเร็จของทีม Vampire Esports กันว่ากว่าทีมของพวกเขาจะก้าวเข้ามาคว้า double แชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ได้ ทีม Vampire Esports ต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วกับซึ่งเนื้อหาดีๆ ประวัติผู้เล่นโดนๆแบบนี้ จะมีมาให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างที่เราก็ทราบกันดีว่าประเทศไทยนั้นก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการแข่งขัน PUBG ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยดูได้จากจำนวนผู้ชมในแต่ละวันที่มีการแข่งขัน ซึ่งมันก็เยอะแต่หลักหมื่นในทุกแมตช์อีกทั้งทีมของไทยเองก็ได้ไปโลดแล่นในเวทีระดับโลก อยู่บ่อยครั้งเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าด้วยความนิยมของเกม PUBG นั้น มันก็ทำให้การแข่งขันในเวอร์ชันมือถือเองก็ได้รับความสนใจไม่น้อย ไปกว่าเวอร์ชันปกติเลยล่ะครับ แถมทีม PUBG Mobile ของไทยเองนั้น ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ขึ้นชื่อ เรื่องฝีมือในเวทีระดับโลก แต่ก่อนที่จะมาถึงเวทีระดับโลกได้นั้น ทีมจากไทยเองก็ต้องแข่งขันกันในโปรลีกของประเทศก่อน เพื่อเฟ้นหาผู้ชนะสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นในระดับต่อไป และแน่นอนว่าการแข่งขันโปรลีกนั้น ก็เป็นหนึ่งในการแข่งขันที่ดุเดือด และคนไทยก็ชื่นชอบในการรับชมเป็นอย่างมาก ถึงกระนั้นการที่ทีมไทยไปคว้าแชมป์ระดับโลกได้ ครั้งสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นกับทีมอย่าง RRQ Athena ที่ทำผลงานเอาไว้อย่างน่าชื่นชม ตั้งแต่ในปี 2018 และหลังจากนั้นมาทีมไทยก็ไม่เคยได้เฉิดฉาย หรือว่าฉายแววว่าจะได้แชมป์ในการแข่งขันนี้มานานกว่า 4 ปีด้วยกัน และในช่วงเมษายนของปี 2022 การแข่งขันโปรลีก PUBG Mobile ของประเทศไทยก็ดำเนินไปอย่างดุเดือดในแต่ละสัปดาห์ เพราะว่าการเป็นแชมป์ในครั้งนี้มันมีมากกว่าเงินรางวัล อันเนื่องมาจากว่าจะได้ตั๋วในการแข่งขัน World Invitational ไปในตัว และก็ได้เข้าแข่งขันในรายการ SEA Spring Championship 2022 อีกด้วย ซึ่งเดิมพันที่มีคุณค่าขนาดนี้ มันก็เลยทำให้แต่ละทีมงัดฟอร์มการเล่นของตัวเองออกมาอย่างถึงขีดสุด จนเมื่อจบการแข่งขันก็เป็นอันว่าทีม Vampire Esports นั้น สามารถทำคะแนนได้มากที่สุด ตลอดการแข่งขันในรอบ final และก็คว้าแชมป์ไปได้อย่างสวยงาม
มอสแวมไพร์แวมไพร์จะเป็นไก่ที่2ใน Country Final หรือเปล่าครับ
แรกดิ
ไก่แรกขออภัย
นี่ไงครับไก่โอ้โหโดดต่อยไม่ได้ถือปืนหาอีกหนึ่งครับแวมไพร์ไก่แรกจับมาผู้ชมตอนนี้ครับขางขาวกินไก่แล้วคอนเซ็ปต์กาลาเวนคอแล้วไม่ไหวครับแพ้เป็นคอไก่คมเหมือนกัน
เฮ้ย โอ้โหขาดเม็ดเดียว เลยครับ2คนแอคทีเวทอยู่ M16 แล้วโอ้โห timing bad จัดเลยถือระเบิด
ดูตรงนี้ 16 เรียบ เวมัดรอตรงนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยแวมไพร์อีสปอร์ตและการได้ไก่ตัวนี้ข้างบนมีลุ้นเพิ่มครับ
แวมไพร์อีสปอร์ต
10รออยู่นั่นเอง
โอ้โหโตนมุมอร่อยยิงฟรีจัดไอเจถือเนตอยู่นานครับหลังเข้าฮะ
โอ้โห รู้ฮะว่าจ่าย option กันอยู่ปาดซะเลยและ
จบ
โล่งๆแบบนี้เรียบร้อย
ที่3ครับเกมสปอร์ต
เอาละดิ ไอ้ยังไม่ได้หลบอยู่ โอ้แล้วฟุกโหหกยังไม่ถูกชุบขึ้นมาด้วยนะ timing มันชุบไม่ได้แล้วเราเป็นคอเอา S10 น็อกดาวน์ไปแล้วเดินเลย
ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดแวมไพร์ เกมที่แล้วที่2เกมนี้เป็น2 ทีมนี้ชิงกันอีกแล้ว
โอ้ยกล่อง airdrop กล่อง airdrop บัง
โอ้โห
แหม
ไม่น่าพลาดเอาคืนได้ไหมผีขวามากดได้เบวี่ยอมตายบูทนเรียบร้อยแวมไพร์อีสปอร์ต
เรียบร้อย แวมไพร์อีสปอร์ต โอ้โห
คุณผู้ชมฮะบอกว่า2เกมสุดท้ายเนี่ยจะเหลือ1ตั๋วเอานะครับ
สองทีมเดิม
และแชมเปี้ยนครับผมไม่พ้นในด้านฝั่งของ Vampire Esports ครับผมนะฮะได้เป็นแชมป์ครับของการแข่งขัน PUBG Mobile Pro League Thailand Spring Split 2022 นั่นเองครับ ยินดีกับทางด้านฝั่งของทีม Vampire Esports ด้วยครับผมนะฮะสามารถคว้าแชมป์นะครับผมนะฮะในการแข่งขันนะครับ PUBG Mobile Pro League Thailand Spring Split ไปได้นั่นเองครับเป็นแชมป์ประเทศไทยครับทางด้านฝั่งของ Vampire Esports นั่นเองครับ
แน่นอนว่าความสำเร็จขั้นแรกนี้ มันก็เหมือนกับบันไดที่พาให้ทีม Vampire Esports สามารถก้าวออกจากกรอบแข่งขันภายในประเทศ สู่การแข่งขันระดับนานาชาติ โดยก่อนที่จะไปแข่งขัน World นั้น ทีม Vampire ก็ต้องเข้าแข่งขันในรายการ SEA Spring Championship 2022 ซึ่งมันก็เป็นการแข่งขันระดับภูมิภาคของ SEA โดยทีม Vampire Esports ในฐานะแชมป์ของโปรลีกไทยนั้น ก็สามารถแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนชิพได้ในทันที โดยไม่ต้องไปเล่นในเพลย์อินซึ่งแน่นอนว่าในฐานะแชมป์นั้น พวกเขาก็สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างโดดเด่น แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็กลับไม่สามารถคว้าไก่ในเกมไหนๆได้เลย ซึ่งนั่นก็เลยให้พวกเขาแม้ว่าจะมีแต้ม kill เยอะก็จริง แต่ว่าเมื่อไม่มีไก่แต้ม placement มันก็ทำให้คะแนนมันไม่ได้มากพอที่จะแซงทีมอย่างดีเซเวียไปคว้าแชมป์ได้ ซึ่งจุดนี้เองก็เลยทำให้ทีมต้องจบอันดับที่ 2 ของการแข่งขันไป ซึ่งความผิดหวังในครั้งนี้ มันก็เป็นเหมือนกับแรงผลักดันทำให้ทีม Vampire Esports ต้องกลับไปเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง เพราะว่าการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ในไม่กี่เดือนนั้น มันเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ และพวกเขาจะแสดงศักยภาพของคนไทยออกมาให้ชาวโลกได้เห็นกัน เมื่อเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ในที่สุดวันแห่งการแข่งขันก็มาถึง โดย PUBG Mobile World Invitational 2022 นั้น เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ ที่จัดขึ้นณประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งจะมีทีมที่รับคัดเลือกมากถึง 17 ทีมด้วยกัน และอีกหนึ่งทีมที่เข้าแข่งขันในฐานะเจ้าบ้าน ซึ่งการแข่งขันก็มีเงินรางวัลมากถึง 110 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยในการแข่งขันครั้งนี้ทีม Vampire Esports ที่เตรียมพร้อมมากกว่า 2 เดือนนั้น พวกเขาก็เปิดสนามได้อย่างดุเดือด โดยการคว้าไก่ในรอบแข่งขันแรก ไปพร้อมกับแต้ม kill กว่า 24 kill ด้วยกัน ซึ่งมันก็ทำให้หลายทีมนั้นต้องหันกลับมามองทีมไทยของเรากันเลยทีเดียว
คอชเวฟส่วนในด้านฝั่งฟลอริกมานั่นเองครับ
ครับ ครับผมแม่และดีดีครับได้ฝั่งทีคิที่ออกเกมแอนโซนครับไม่ได้ทางฝั่งตัวเดโฟมาเหมือนกันช่วยครับไปน็อกใครได้เป็นฝั่งตัวโบราณใช่ไหมแม่ของเก่า แล้วดูวัยรุ่นตกปลาวัยรุ่นตกปลาลากมาแล้วโหกขาดเม็ดหนึ่งซ้ายมือไม่ลงครับชวบ โอ้โหนี่ฮะแล้วสุดท้ายตัวไกลเคาะข้ามมาจบเลยครับผู้ชมฮะ
โอ้ตายในน้ำไปนั่นเอง
ไวแคทครับเอาไม่อยู่ครับนี่ครับ5 kill ครับชาวเวฟครับแล้วเนจากสโตคัตเนจากเชียงราย ฮึม
แวม
อู้หูเต็มขาดีเอโก้
อุ้ยสวยๆตรงนี้ แม่เสียงในฮอนี่เล่ขึ้นเฮขึ้นมาเลยพี่เดียวนะโซนย้ำอีกทีแล้วหมดเลย
<laughs> นี่ครับ 600ครับไหม ผู้ละด้านซ้ายใช้ชื่อเล่นด้วยเป็นไงเท่
แม่
โอ้ไหมครับผมไหม
เหลือเชื่อจริง
เจ็บไหมตรงนี้ไม่เห็นนะคนอื่นเขาไปชื่อในเกมนะ
ครับผม
โอ้โหสตาร์ครับผมทำไมส่งชื่อน้อง แม่
แล้วเราเป็นคอไปได้ในด้านฝั่งเซนาเท็กซ่ากันน็อกดาวน์มาแล้วลากทางด้านเซนาเท็กซ่าออกจากเกมไปเหมือนกันตอนนี้วิแวมไพร์แล้วค่อนข้างจะ on fire เหมือนกันพี่ดิวแล้วฟุกครับไปได้อีกหนึ่งคนนะ
แล้วฟุกนี่ครับเก็บทันทีทางฝั่งตัวสกาดอยหนึ่งครับฟุกดีครับซับสกาเกมไป
VGS ครับผม วิคิวขึ้นรัวๆเลยครับเกมนี้
แวมไพร์ ผมบอกแล้วเกมนี้มันจะเป็นแชมป์ไง
โอ้โหครับเหลือเชื่อแล้วดูก็จังหวะวิ่งไล่เข้ามาของบล็อกครับผมว่าต้องเจอโอเมก้าก่อนแน่นอนแล้วแดมบอลเกมมิ่งครับวิ่งมาเจอหน้าฝึกโซนจังหวะหนีตายวงกับเอสซุงครับโดนเก็บจากเกมกันไปครับแดมบอลจบอันดับที่6ไปแล้วบล็อกจังหวะไหลออกมาเจอดักจากทางด้านแวมไพร์อีกเหมือนกันเป็นแอคชั่นครับได้ในด้านฝั่งของเบรกพีไปก่อน
โอมิคุณแล้วโอมิคุณได้หนึ่งในตัวโอ้โหมันเสียทันทุกจมาแต่ช่องของตัวชเวฟครับโอมิคุณไป
แล้วโดนสวน
แล้วโดนล็อกข้ออีกหนึ่งโอ้โหด้านบนครับโดนัท
แค่สวยจัดๆครับพี่ดิวจังหวะนี้ของด้านแวมไพร์
วิกฤตนะฮะ จังหวะเข้าทำ 18 คิวจะมานี่ว่ากดแรง
โอ้โห
โอ้ยเกินปุยมุ้ย
ต้องบอกว่าจังหวะวิ่งจังหวะล็อกของแวมไพร์สวยมากๆแกเนตย้ำเข้าไปครับตรงนี้ในบ้านครับแต่ว่าดูจากทรงแล้วน่าจะไม่รอดหรือเปล่า
โอ้โหนี่ครับ แวมไพร์ครับให้ดูอะไรนะนี่แวมไพร์
นั่งก้มหน้ากันหมดตรงนี้
โอ้โหเล่นเหมือนร้อนตังครับ
โอ้โหร้อนอยู่แล้วตรงนี้
ตัดมาฟุกทีเอสมุมใกล้แล้วขึ้นสโคปลากมาฟุกทีเฮดได้อีกหนึ่ง
ตัวท้ายเรียบร้อยครับ
แต่จังหวะนี้ครับบล็อกเกมมิ่งต้องเล่นครับ3-2แต่โดนน็อกอยู่2คน
แล้ววงบีบไล่มาพี่ดิว
ตัดมาโซอาร์ตดูตากล้องครับไม่ดูอันนี้ครับจะดูในนู้นครับขอร้องไม่ให้ดูอันนี้จะดูในเกมห้น่อยฟุกเทียได้หนึ่ง
เฮ้ย โอ ให้ดูคะแนน
ฟุกเทียสวยน้องชายพี่ฟุกเทียควักมา AK ตรงนี้ยังไงเรียบร้อย
อุ้ย ตัวท้าย เรียบร้อยแวมไพร์อีสปอร์ต
แวมไพร์อีสปอร์ตโอ้เล่นเหมือนร้อนตังเราก็เกมแรก
โอ้โหเกมแรกผู้ชมครับทีมไทยของเราครับผมนี่ครับแวมไพร์สปอร์ตครับ
20 kill โดยประมาณชมครับโอ้
แม่
โหอย่างนี้ทีมอื่นก็ลำบากสิครับ
โอ้โหเอาซะเด่นจริงๆนะตรงนี้แวมไพร์
โอ้โหเล่นเหมือนต้องไปถ่ายที่ถ่าย นี่ฮะ winner winner chicken dinner ครับแวมไพร์อีสปอร์ตจากไทยครับ
ครับผม
แม้ว่าจะสามารถเปิดสนามไปได้อย่างสวยงาม แต่ว่าในเกมต่อมานั้น ทีม Vampire Esports ก็ไม่สามารถคว้าไก่ใดๆได้เลยยาวกว่า 13 เกมติด แต่ในระหว่างนั้นพวกเขาก็ยังสามารถทำแต้ม kill ได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเกมที่ 15 นั้น ทีม Vampire Esports ก็กลับมางัดฟอร์มเทพอีกครั้งหนึ่ง และก็สามารถทำแต้ม kill ไปได้กว่า 10 แต้ม พร้อมกับคว้าไก่ในเกมนั้นไปได้ แต่ก็ไม่พอเท่านั้น เพราะว่าในเกมที่ 16 นั้น พวกเขาก็ยังคงฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเก็บแต้ม kill ไปกว่า 13 แต้ม พร้อมๆกับการคว้าไก่ในเกมที่ 16 ไปอย่างสวยงาม เรียกได้เลยว่าเก็บได้ 2 ไก่ double ไก่แบบติดกันเลยล่ะครับ
ครับผมและรับมาจากบนเขาพี่ดิวครับตรงนี้แวมไพร์สปอร์ตครับต้องรับทางด้านแดมบอลให้ได้ไม่งั้นเข้าวงยากเหมือนกันแล้วมองมุมไกลก็ยังโฟกัสทางด้านฝั่ง
แล้ว
VGS อยู่ครับแวมไพร์สปอร์ตครับ
ต้องครับทุบฟุกขึ้นมาเล่นต่อแล้วแวมไพร์เกมนี้บอกเลยว่าหวานหวานหลอมหลอมแล้วสโตนน็อกเอเดียนมาแล้วสวนมาเซโลกับสโตนยังไม่ได้ยังสแนปอยู่เซโล
โอ้โหแต่ว่าวงบีบเซลโล่ครับต้องเติมยาเหมือนกันครับโอ้โหแล้วบล็อกมุมใกล้จัดๆคุณผู้ชม
อัดยา แล้วหลังมีบล็อกโอ้โห ทัน
ไม่มีทั้งคู่
ไหมแล้วทิศมีไปหวันทันทีครับ
ครับผมแล้วดูทางด้านฝั่งชเวฟพระบูตายวงกันไปครับนะฮะ
โอ้โหวงมาเสิร์ฟบ้านแต่รอบนี้วงออกเขาเข้าวีเจียอีกแล้วเลือกเดชลูกนี้โบเอ้าแล้วป่าชิงเข้าบ้านโอ้โหเกิดอาการโลกครับ
แม่ อะไรเอาแล้วติดโอ้โหจังหวะกระโดดเข้าบ้านก็ติดเหมือนกันนะเป็นด้านโซนเก็บด้านฝั่งของรักหงแล้วเก่ากันไปครับเหลืองด้านฝั่งโบราณคนเดียวในบ้านครับ
เอาแล้ว ดู
IW
โถมเนตเข้าบ้านตัดภาพมาให้ดูคนตายทำเพื่อผีเบา
เป็นทางด้านฝั่งออนบาร์จากด้านแดบอล
แล้วสโตนเนตลูกนี้โตนน้องชายโตนตากล้องดูโตนหน่อย
ยังไง โอ้
ตากล้อง
ดูมุมสูงไม่พักเลยตรงนี้
ครับมาดูนี่เรียบร้อยเมื่อกี้ตัวมันเด้งแต่ยังเรียบร้อยเลยตะโตน
และโดนนะ หมดบ้าน
อ้าวละครับ
เอาดิ
top 2ตรงนี้แล้วดูมียา ผมว่าไม่ต้องน่าต้องใช้
ครับผม
แต่ไฟนี้บอกเลยว่า 3-4 ก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับตัดภาพมาโอ้โห8 kill ชมครับ VGS ครับอัลฟาลูจี
ครับผมและเกมนี้ครับเมื่อกี้ครับไม้600 damage หรือว่าสโตนนั่นเอง
ถูกต้องแล้วดูครับเป็นคอสวน
นะครับผม โอ้ยเปิดมุมมา
บอกเป็นคอแล้วครับน็อกหนึ่ง
อุ้ย เอาละดิ 3-3ผู้ชมครับตรงนี้แวมไพร์สปอร์ตครับกับทางด้านฝั่งของ
โดนเนี่ย แม่
VGS
แล้วพลังแห่งความรักครับลาเป็นคอบาไฟเบรกไว้ก่อนแล้วเดินสวนมาฟุกเทียสได้ทางฝั่งตะวันช็อตอีกหนึ่งช่วงครับกลายเป็น2 ต่อ 4แล้วดูอัฟโรจีปาดหนึ่งอัฟโรจีนอนอัฟโรจีเอา
เอาฟารุจี โอ้ สโตนสวนดิ
เดี๋ยวดูสุดท้ายโดนเน็ตคอร์สข้ามมาเหลือตัวสุดท้ายบุมไก่ครับกาดาฟี่
แม่ ครับผม กาดาฟี่
จังหวะทานเฟอร์หินของสโตนนนเอลูกนี้
1-1อีกแล้วสโตน
คัดเน้นๆจากเชียงราย
1-1จากสโตน
เรียบร้อยแวมไพร์อีสปอร์ต
ลอย แวมไพร์สปอร์ตแม่รอบนี้ทำได้ครับพี่ดิวครับรอบที่แล้วจบที่2
โอ้โห ครับร้อน ร้อนตังเหลือเกินครับตัง
โอ้โห
เอามาจ่ายภาษี
เหลือเชื่อ
โอ้รวยครับบอกเลยว่ารวยนะครับผม
แวมไพร์แหละ
นี่ฮะ รัฐบาล
ต้องบอกว่าเกมที่แล้วเกือบไปกับทางด้านฝั่งโซนเหมือนกันจังหวะ
ถูกต้องครับแม่ตี
1-1 รอบที่แล้วโดนทางด้านฝั่ง back to back เก็บไปพี่เดียว
เราที่เอาให้
รอบนี้ขอหน่อยแล้วกันนะโซนบอก
ต้องบอกว่าจังหวะอะไรข้ามมาบอกว่าขี่มุกคือขี่ข้ามสะพานคุณผู้ชมฮะ
จริง
ผมว่าถ้าไม่ข้ามช็อตนั้นนะวิกฤตจัด
โอ้โหข้างล่างนี่คืออย่างแน่นนะพี่ดิวครับ
ๆถูกต้องครับ
ตีกับม็อบแน่ๆนะครับแวมไพร์ตอนนี้คือเราเนียนๆไว้
ใช่ฮะ ถูกต้องนะแล้วนี่ไง
นะครับแล้วเป็นทางด้านชเวฟไปได้ทางฝั่งของม็อบมา1คนครับเอาละดินะครับแล้วซ้ำเลยแล้วม็อบออกเกมเลยครับ
เอาแล้วดิแล้วเขาขึ้นไปปะทะข้างบนแล้ว Powerful ไปโดนน็อกดาวน์ด้วยครับเป็นโอกาสของแวมไพร์หรือเปล่าแต่ต้อง
โอ้โหแล้วสโตนได้ด้านฝั่งดราม่าไปอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับฟาลคอนโดนน็อกดาวน์ไป2คนนะคุณอาร์ต
reset เลือด นี่ไง เอาแล้วดิไถขึ้นไปครับผมเขาไป fight อยู่ฮะแล้วตอนนี้ยืนอยู่แค่2คนนะโดนน็อกดาวน์ไป2ครับ เรียงเป็นหน้ากระดานทั้งคู่ครับผม
ต้องดูว่าใครจะเจอก่อนครับแล้วดูทางด้านฝั่งยูเซฟครับมุมนี้เหมือนจะเห็นห่วงด้านฝั่งสโตนหลิมๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใครเปิดได้ก่อนคือได้เปรียบจัดนะตรงนี้ฮะ
โอ้โห
เก็บ option มาเพิ่มเติมก่อนนะครับผมยูเซฟ
ครับ
โอ้โหเดาไม่ออกครับผมอยู่ที่การเปิดน็อกดาวน์แรกเลยฮะตอนนี้ นี่ฮะสโตนครับ นอนรออยู่แล้วครับผมแต่ว่าเหมือนเขาจะโดน blue zone ก่อนนะอยู่ที่สโตนแล้วครับผมต้องลากให้ได้ครับผม
ครับหลัง airdrop มุมนี้แล้วนี่ครับ
แล้วได้แน่นอน
ยูเซฟ
โอ้ยแต่เขานอนแล้ว
speed ไม่ลง โอ้เป็นไปได้อยู่
และเรียบร้อยเอาแล้วฮะ2-3 ยังไงมุมนี้แวมไพร์มีโอกาสสูงกว่านะ
เก็บแต่แล้วลากขึ้นมามุมด้านบนโดนเหมือนกันนะคุณนัทแล้วลี่ไงชเวฟไปได้ด้านฝั่งของเดวอร์โลนอีกคนหนึ่งเหลือคนเดียวแล้วครับสำหรับด้านของฟาวคอนอีสปอร์ต
แล้ว ถ่ายขึ้นไปเลยแล้ว โอ้โหได้อีกหนึ่ง แล้วเป็น Powerful มาที่นอนอยู่มุมนี้แล้วเดินไถมาแต่หาไม่เจอแล้วเรียบร้อย
แวมไพร์อีสปอร์ตโอ้โหมาอีกครั้งหนึ่งครับ
แวมไพร์อีสปอร์ต
double ไก่กันไปกับด้านฝั่งแวมไพร์สปอร์ตผู้ชม
ดับเบิลไก่
นะครับผมแม่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับตรงนี้
โอ้โหนี่ออร่าเริ่มออกแล้วนะออร่าสุลต่านเริ่มมาแล้วตรงนี้
อุ้ยมาจัดๆโอ้โหเหลือ2เกม ต้องมาดูกันนะผู้ชม
หลังจากที่โชว์ฟอร์มโหดเทพมา 2 เกมติดนั้น ใน 2 เกมสุดท้ายในการแข่งขัน ทีม Vampire Esports ก็ยังสามารถติด top 4 ได้จนผลสุดท้ายนั้น เมื่อรวมคะแนนตลอดการแข่งขันทั้งหมด 18 เกมด้วยกัน ก็เป็นอันว่าทีม Vampire Esports ทีม PUBG Mobile หนึ่งเดียวของไทยในการแข่งขัน ก็สามารถทำแต้มได้มากที่สุดถึง 220 แต้มด้วยกัน และมันก็มากพอที่จะทำให้พวกเขานั้นได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันดังกล่าว พร้อมกับคว้าเงินรางวัลกว่า 18 ล้านบาทเลยด้วย
อ๋อ ตรงนี้ตัดเข้ามาค่ะโอ้ต้องขอบคุณนะคะ caster ทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็มาอยู่กับเรากันต่อ
เนี่ย
2 คนนะ แล้วตรงนี้ค่ะ แชมเปี้ยนไม่หนีไปไหนไกลค่ะ นั่นก็คือ Vampire Esports จากประเทศไทย
เฮ้ โหมาจนได้จริงๆนะทำให้เราลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะสำหรับแวมไพร์อีสปอร์ตเรากำลังจะได้ถือ
โอ้โห โอ้โห
trophy หรือว่าถ้วยรางวัลในครั้งนี้นะครับสุดยิ่งใหญ่ไปเลย
ใช่ค่ะขนลุกใช่ขนลุก
นะฮะ ขนลุกมากๆ
นี่ค่ะ ทีมจากประเทศไทยของเราค่ะธงชาติไทยได้ไป
ครับผม
แสดงโชว์ที่กรุงริยาดนะ
อ่า
ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ
ใช่ครับได้
และนี่คือนาทีประวัติศาสตร์ของเรา
เตรียมเลยฮะใครมีกล้องมือถือฝากนะ ฮะ
ตรงนี้
capture ให้ทันนะครับ
นำบวช
ครับ จังหวะยกครับ
มา ว้าวนี่ค่ะ
แวมไพร์อีสปอร์ต
อู้ ตบมือเลยต้องตบมือจริงๆนะ
ใช่ครับนี่ฮะได้เงินรางวัลไปถึง 500,000 US ดอลลาร์เลยนะสำหรับอันดับที่1 นะครับ
ใช่อ่ะ โอ้ตอนนี้ก็ดีใจ สุดๆเลยตรงนี้กอดกัน โอ้โห เป็นภาพที่น่ารักมากๆ
ครับ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้เห็นธงชาติไทยนะโบกสะบัดสู่เขาเรียกว่าการแข่งขันระดับโลก
ใช่ค่ะก็นี่เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันระดับโลกจริงๆ เพราะว่าเราเอาแชมเปี้ยนในแต่ละมุมโลกเนี่ยมาเจอกันในแต่ละภูมิภาคนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้แล้วทีม Vampire Esports ก็ยังเป็น top 5 ของการแข่งขัน นั่นก็เลยพวกเขาได้รับตั๋วเข้าไปเล่นใน After Party Show Match ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ชิงเงินรางวัลกว่า 30 ล้านบาทด้วยกัน แน่นอนว่าด้วยการที่ได้แชมป์มาแล้ว มันก็เลยทำให้ความมั่นใจในการเล่น show match ครั้งนี้ของทีม Vampire Esports มีเป็นอย่างสูงมาก โดยถึงแม้ว่าในเกมแรกๆนั้น พวกเขาจะยังไม่สามารถคว้าไก่มาได้ แต่ทว่าหลังจากเกมที่ 9 ไปนั้น พวกเขาก็ได้งัดฟอร์มโหดกลับมาตบทีมอื่นอย่างน่าเหลือเชื่อ ด้วยการเก็บไก่ในเกมที่ 9 ไปอย่างสวยงาม ก่อนที่จะเก็บอีก 4 ไก่ติดกันในเกมที่ 11 จนถึงเกมที่ 14 ซึ่งมันก็เป็นการสร้างความว้าวให้กับผู้ชมทั่วโลกเป็นอย่างมาก ถึงศักยภาพของทีมไทยที่ทำผลงานได้โหดขนาดนี้ ก่อนที่สุดท้ายทีม Vampire Esports จะเก็บไก่ตัวสุดท้ายไปได้อย่างสวยงาม ซึ่งถ้านับผลงานรวมการแข่งขันทั้งหมดแล้ว ใน 18 เกม ทีมไทยของเราสามารถเก็บไปได้ถึง 6 ไก่ด้วยกัน พร้อมกับแต้ม kill อีก 90 kill ด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นผลงานที่เรียกได้ว่าสุดยอดที่สุดในการแข่งขันนี้ และก็ทำให้ทีม Vampire Esports เป็นแชมป์ After Party Show Match และคว้าเงินรางวัลเพิ่มอีกกว่า 6 ล้านบาท
บอลค่อยๆ move มาละโมงมันหนาแล้วโดนสเปรย์อุ้ย
โอ้โหโดนซ้ายสเปรย์มาด้วยนี่ไง
เอาแล้วเขาชิดถึงเอาชิดได้แต่ว่าบูโซนมันเจ็บนะท่านผู้ชมยังเข้ามาไม่ได้ดีเบสของตัวท็อปเก็บหนึ่งแต่ว่าโดน
โอ้โหเขาโดดยิง
สวนกลับมาแต่เป็นคอต้องยื้อเอาไว้แล้วสโตนจัดให้ครับผมปิดแดนบอลออกไปก่อนเอเซเว่นดันเข้ามามุมนี้เราเป็นคอต้องเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหนึ่งเอาหนึ่งได้รีโหลดหนึ่งดีป่าซ้ายยื้ออย่างเดียวพอแล้วเป็นคอต้องยื้ออย่าน็อกพอแล้วเป็นคอยื้อและทำได้สองเลยครับผมสโตนมาช่วยไว้ครับเหลือ 3-1ฮะ
เจอเราเป็นคอหน่อยเป็นไง ล่างหนึ่ง เอ้ยเอาสอง โอ้โห ไม่หมูครับผมตรงนี้ผมบอกเลยโอ้โห
ว่าขังข่าว
ยังไงแล้วลากมาลากมา
ดี มุมนี้อร่อยกว่าสำหรับสโตน
กระสุนหมด
สองก็บอกเรียบร้อยแวมไพร์อีสปอร์ตมาเลยครับผม
เรียบร้อย แวมไพร์อีสปอร์ต
10K เป็นเท่าไหร่ 14K เหรอ
14K ต้องดูด้วยว่าได้อย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะโอ้โหนี่ฮะ คอ
4-2 นะครับที่ยืนอยู่เพราะว่าสเกลโอพีเนี่ยน็อกดาวไปแล้วได้ไหมสามไปก่อนหนึ่ง
อุ้ยแล้วมุม
เจ็ดดันเข้ามาผู้เล่น DPS ตัดตัวไกลตัวใกล้มีฟุก
ฟุกเทส
TS รอก่อนน้องอย่าประมาทพอ
ยังรอได้อุ้ยใส่สุด
ลึกเข้ามารอจังหวะตัวไกลคอนมาน้องอีกหนึ่งอลาดินแล้ว4-1ไม่ถือว่าลุ่มเรียกว่ายำไส้ขังข่าวแวมไพร์อีสปอร์ต
เรียบร้อย แวมไพร์อีสปอร์ตโอ้โห
โอ้ย
สองไก่ในวันนี้ครับผม
มาแล้วดิ
โอ้กลายเป็นว่าตอนนี้เรา
แนมบอลมีโอกาสเข้าทางแวมไพร์นะผมบอกก่อนเลยเพราะว่าไปทางซ้ายไม่มีพื้นที่เล่นครับมันเป็นไฮกาแล้วโยนยิงฟรีฮะ
โดนซ้ายขวาใช่ฮะ แล้วคือเหมือนเราต้องยอม
BTR แม่งว่ะสวยเลยนะ
ครับ
<laughs>
แหม ลงเกมมาเต็มเหรอ
เหมือนอยู่ในเกมแล้วไดก็มาหาแวมไพร์รับอยู่สเปย์เก็บหนึ่งเฮ้ยสเปย์ไม่ขาด
เอาละ เปิดก่อน ยิงไม่ขาด
แล้วสเปย์ขาดจนได้แดมบอลอีกหนึ่งน็อกสองเอาแล้วดิโอ้แวมไพร์เหมือนจะเสียน็อกไม่เสียน็อกดาวเลย
ไม่เสียเลย
แล้วถ้าได้ไก่เกมนี้จะเป็นมดอีลิมด้วย
ยังไง
แล้วหมดยังหมด แต่เขามาจั่วใส่ชเวมาสำหรับมิสเตอรี่
ใคร
แต่บูโตนลากมาบูโตนเฮ้ยอย่าไปอยู่ตรงนั้นเหลืออะไร
โอ้โหเนี่ยลูกนี้ กระจุกกันอยู่แล้วโอ้เราเป็นคอน้องไปก่อน
โดนวิ่งมาแล้วโดนยัดมาแวมไพร์ บูเทสสวนหนึ่ง
เฮ้ยเขาเหลือคนเดียว
มันเหลือ เขาเหลือเดียวไหวเราอะเราเหลือ 2 2 1ไม่ถือว่าลุ่ม
2-1 2-1ชุบอยู่เปล่าข้างหลังชุบอยู่
ยัง ชุบอยู่
อ๋อปั๊มเลือด
ไหม
2-1
ชุบได้
ไม่ชุบสู้
สโตนจังหวะวิ่งมาแล้วยิง
2-1
ไม่ได้ระเบิดถึง ฟุกเทียจันมาสโตนฟุกว่าไงเนยเรือดำยิงเรียบร้อย
อุ้ยโดน โอ้ยแวมไพร์อีสปอร์ต
แวมไพร์สปอร์ต
3 ไก่
จานเอาให้ก็เรียก
<laughs>
ของจริง
โอ้หยุดไม่อยู่ครับผมตรงนี้
เราทัก Facebook หาก่อน
ใส่แล้วหลังโผล่สเปรย์หายอีกหนึ่งครับจะเวท
โอ
double knock
้
เอาละดิ
เราเดินแรงใส่2-4ขออนุญาตซ้ำเพื่อความชัวร์
แม่
และมุมไกลตรงนี้เสียงในฮอเริ่มเงียบ
ใส่เลย
แล้วดูเขาจะเวฟแกกำนี่ครับกำเนียดอยู่กำนี่แล้วมุมใกล้สเกตตัน
เฮ้ยแล้วโดนกด
ไม่เป็นไรไม่เคยกวนสุดท้ายไอ้ดีสเวตโดนน็อกไปแล้วดู
คนสุดท้ายสเกตันพี่ดิวครับตรงนี้
1 3 1 4สเกตตันได้1สเกตตัน
ยังไง
ไม่ไหวเรียบร้อย
แวมไพร์อีสปอร์ต
แวมไพร์อีสปอร์ตเวอร์ชั่นร้อนตัง
โอ้โหนะครับต้องดูทางด้านฝั่งของตารางคะแนนตอนนี้พี่เดียวเพราะว่าเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเก็บไก่มารวมกัน
โอ้นี่ครับขออนุญาตนั่งแอคนิดนึงนะก็ดีใจแหละแต่แอคก่อนขอเก็บทรงหน่อยช่องแชทด่า
แหม เฮ้ยเหลือเชื่อนะตรงนี้
โอ้โห
นะครับ
20 ล้านเข้าไปเลยครับผม14 วัน
แหมไม่พอตรงนี้จริงๆขอเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน
ทางฝั่งนิกไมก็ผ่านรับประตูสเวฟครับได้สกายมา
สวยเลย
แล้วจะโถมใส่ทางฝั่งของตัวแวมไพร์อีสปอร์ตแต่ซ้ายมือมันโล่งน้องชายหลบหลังหินก่อนแล้วมี
แบบนี้ อุ้ยแล้วโดนยิงกดมาพี่เกมเหมือนกัน
สายฮาร์บอดี้ขึ้นเนินสูงมาเล่นสโตนมุมใกล้ถูซอฟรอจังหวะอยู่แล้วขึ้นสกบเช็คไม่เจอใครครับแล้วปาเนตมาจากลาอูฟไม่แล้วดูมีตัวล็อกไหมยังไม่มีใครล็อกถือในออปชั่นกันทั้งคู่ถูซอฟสวนมาฮาร์บอดี้ได้ชเวฟไปสุดท้ายมุมขวา
ไม่มีใครมองฮาร์บอดี้
แล้ว1-1-2 โตนต้องปั๊มยาก่อน1-2ตรงนี้ดู
ลูกสอง
สต็อปทูสต็อปเชิง
1-2 คุณผู้ชม 1-2 เรียบร้อยแวมไพร์สปอร์ตร้อนตังโอ้โหของจริง
เรียบร้อย แวมไพร์สปอร์ตร้อนดัง โอ้โหบ้าไปแล้วผู้ชมครับ2เกมติดอย่างนี้ครับ 20,000 เหรียญครับผมแบ่งให้พี่ด้วยละกันครับเจ็บคอไปหมดแล้ว บ้าครับผมบ้ามากๆคุณผู้ชมฮะ
เล่นแบบร้อนตังของจริงตรงนี้
20 ล้านจะไปพออะไรวะ
พระเจ้า บทมันส่งเหรอ ขอให้คิวหนึ่งก่อนนะตอนเนี้ย
ใช่
มงไปหาชเวฟตัวแปรครับ
เอาเลยดิแล้ว
มาเปน็อก
ไปไกลตรงนี้ได้น้องมาก่อนมาเป็นคอ
เฮ้ ย เราเป็นคอของจริงครับผมตายเหี่ยวจัด
ยังไงแล้วเขาจะไหลมา
เฮ้ยดราม่าเหรอ เอ้ยเราเป็นคอ 2-2แต่แบทแมนคนเดียวตรงนี้เฮ้ยเอ้
โอ้โหโดนสวนแมดแมน แล้วฟุกทีเฮดเอาให้ไงเข้าหัว
ย ไม่โล่งเกินไปฟุกทำอะไรอยู่วะฟุกบ้าไปแล้วไอ้น้อง
โอ้โหยืนแบบใส่สุดครับผม
เฮ้ยจะเก็บคิวพยายามจะเก็บคิวแต่เก็บไม่ได้
นอนรอได้มุมนี้ชเวฟเล่นในวง ยังไงพื้นที่ได้เปรียบกว่าครับผม
เขาอยู่นอกวงชาเวฟมีตัวบังอยู่นะ มีรถไถบังอยู่ เฮ้ยอย่าอย่างนั้นไอ้น้อง
อุ้ยแล้วเขาเนตเช็ค คือ option เราไม่แน่ใจว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะแต่เขามาเต็มครับผม
ไม่เหลือแล้ววิ่งสวยมากชาเวฟลงเนินมาสวย
โอ้โหต้องยัง
จะเก็บคิวเพราะว่าเขารู้ไงว่าคิวทุกคิวมีค่าและกะตามมา ทำได้ไหม
ต้องได้นะลูก
ทำยังไม่ได้ท่านผู้ชม
ปิดแชมป์สุดท้ายแล้วได้เป็นแชมป์นี่อย่างเฉียบนะผมบอกก่อนแล้วโดนครึ่งหลอด
เฮ้ย
ยังไง
ขอให้ไหลใต้ไปก่อนเป็น7 บวก 6 7 บวก 6เท่าไหร่13พอดีเลยนะอย่างนั้น7 บวก 13ท่านผู้ชม
ไหลตายแล้วโอ้ยแต่ว่าโอ้โหเป็นเราไปคอ
ไหลตายแล้วไหลตายแล้ว7 ยังไงก็ได้ยังไง7คิวไม่ได้แล้วมาลูกนี้มา
โอ้ยฟุกทีเฮดยังเหนียวอยู่แต่ว่ารีเซนเลือกขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเราจะวัดอะไรถ้ามันเท่ากันไอ้
แล้วฟุกทีเฮดเอาให้
คุยอะไรก่อนเอ้ยแชมป์เล
เรียบร้อย
ยแวมไพ
แวมไพร์อีสปอร์ต
ร์ แชมป์เว้
โอ้โห
ย
แชมป์ทุกเวทีแล้วก็แชมป์เกมสุดท้ายด้วย
ไอ้ของจริง สุดยอด
โอ้โห
ของจริงนะท่านผู้ชมแวมไพร์สปอร์ตปีนี้ปีของเขาฮะ ประเทศไทยใครก็ได้
ปิดแชมป์เกมนี้เพื่อเป็นแชมป์ใน After Party ครับผม
และนี่ค่ะ แชมเปี้ยนจากรอบ After Party Showdown นั่นคือ Vampire Esports จากประเทศไท
วู้
ย
โอ้โห
เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่คนไทยเราทำได้และเป็นทัวร์นาเมนต์เดียวกัน
ใช่ครับตรงนี้
นี่คือนาทีประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ธงไทยระบวกสะบัดอีกหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เราได้หยิบ trophy 3 2 1 ไป
เฮ้ แชมเปี้ยนครับ
ธงไทย โอ้โห ขนลุก
ภูมิใจกับพวกเขาจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้โอ้โห
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ตรงนี้นะ เป็นภาพเดิมแต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม
ถูกต้อง ถูกต้อง ตื้นตันมากๆพวกเราหลังบ้านคือนั่งเชียร์กัน
ใช่ค่ะ
สุดใจจริงๆนะครับตรงนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นทีม Vampire Esports ก็เป็นทีมที่สามารถคว้า double แชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ไปได้อย่างสวยงาม พร้อมกับคว้าเงินรางวัลกว่า 25 ล้านบาทกลับบ้านได้ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นสถิติการคว้าเงินรางวัลมากที่สุด เท่าที่เคยมีมาในวงการ eSport ของทีมไทยในเวทีระดับโลกเลยล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าจะเกิดขึ้นได้ มันต้องผ่านการใช้ฝีมือและสมองในการวิเคราะห์เกม จนพวกเขานั้นสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าทีมจากไทยเรานั้นก็มีดีไม่แพ้ชาติอื่นในโลกเลยล่ะครับ และนี่คือเส้นทางความสำเร็จของทีม Vampire Esports ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของวงการ eSport ไทย ที่ทีมของไทยสามารถสร้างผลงานระดับโลก ให้ทุกคนได้จดจำกัน และอนาคตนั้นเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า ทีม Vampire Esports จะสามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้ได้มากแค่ไหนกันในอนาคตครับ เหมือนเดิม หากเพื่อชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ